ครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เรามาในรายการคนคนคนเย้ยมาที่สวนเขลางนะครับของห้อง5ทับ14ครับ ชมมาชมชมชม
พิธีกรครับ
ครับ
อะไรติดปากครับ เช็ดด้วย
คุณเล่นอย่างนี้ระวังกล้องหลุดมือนะครับคุณ
อ๋อขอโทษครับ
โอเคครับ โอเคครับ
เรียกว่าช็อกโกแลตติดปากครับ
นี่ครับ
โอ้ยเกมแล้วมันอะไรถึงเอ็มเนี่ย
อ๋อละ
เกมเกมเกม
เงามันหักลงมา
เอานะ เจ็บของเขาปะ
กูจะอ้วกเพราะม้าหมุนเนี่ย
เด็กละอ่อน
ขนาดช้า
เฮ้ยเฮ้ยได้
เฮ้ยบอลละ
ๆเอ้าถ้าต่อให้นั่งนิ่งๆ แล้วหมุนช้าๆ ก็จะอ้วกเอ้าพูดแต่
เจ็บเจ็บเราไปเจ็บปะ
ไปไม่หนักอ่ะ
ไม่มันจะนั่งตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยกี้มีสามสองได้
เออ
สอง
ก็มันมันจะนั่งตรงกลางมันจะนั่งตรงกลางเออถ่ายกล้องเนี่ยออกออกออกกล้องเนี่ย
จะออกแล้วเนี่ย
มันเตรียมมามันเจ็บปะเจ็บรอเจ็บรอ
ขอโทษ
รอเจ็บเฮ้ยเด็กเด็กเด็กให้เปิดตาผมกล่าวคนเดียวจะนั่ง
ขอโทษ ขอโทษก่อน พักก่อนพักก่อน
นั่งตรงกลางเลยตรงกลางเลย
พักก่อนเดี๋ยวพักก่อนกลางเลยเดี๋ยวนะนั่งสบายเออ
นั่งเนี่ย นั่งนั่งสบาย
เออเตรียม
โอ้นะ
เพราะว่าหากแตกเด้อเลย
เอาบัตร ไอ้เอ้ยเอ้ยโอ้เมียมันรับสาย
เฮ้ยเก็บ
เงามาลุดเนาะ
เก็บภาพน้อยกว่าเมียเหรอ ไฟไฟไฟ เก็บภาพน้อยกว่าเมีย นี่ครับ น้อยกว่าเมีย
เบรกตีเบรกตีนะ
โอ้ลูกซอบโอ๊ตเจ็บเจ็บนะ ขอร้องอย่าปล่อย
ส่งส่ง
บางแง่มันเจ็บนะบ้า เฮ้ยปล่อยเลย มันเจ็บเลยควายโง่
อะไรวะเอาไปนั่งถ่าย
เฮ้ยอะไรวะเขามานั่งถ่าย ใครว่าเรามานั่งถ่าย
เชื้อมันแรงจริง
เออจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
มา เดี๋ยวหาไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็ว หาขึ้นนั่งมา
เฮ้ย เอามันขึ้นนอน
โอ้โห
เดี๋ยว
มาเตรียมอะไรให้เจ้าสองคนเลยบอเดียวอะ
ๆน่าตลอด I can be โอ้ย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 
มึงเคยได้ดูเหรอที่ไปเชี่ยนั้นร้องอ่ะแบบน้องอ่ะนะ
ไอ้ที่ entertainment อะไรน่ะ
เออเสียงโคตรดีแบบน้องน่ะ
ยอม
อยู่บดมอารน
จะอ้วกว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา
จริง ยืนร้องเพลงอ่ะ
มาพี่
เท่อะว่ะ
พี่มาถ่ายแล้ว
เท่ มาถ่ายถ้ามาถ่ายด้านล่างก็โคตรเท่อะ
พี่ ถ่ายแล้วให้แก้มเกม
หมุนเบาๆอ่ะ
เยี่ยมเลย
หมุนเบาๆอ่ะเฮ้ยบอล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 
โอ้โหรถไฟเงี้ยนะครับ
เอาเหี้ยไว
เล่นเองเออเองไอ้พวกนี้ป่ะเอาโอ้ย
มีใครเล่นด้วยเลย
พอละ พอเตพอเตนี่ เตรียมเขานี่
มีใครเล่นด้วยเลย ได้ได้ได้
เอาสารมาพอ
โอ้ย ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
พอดม พอดม ไปปิดวะปิดเด้ปิดเด้
ดูเหรอ
ไอ้เหี้ยมัวสัตว์
อันนี้ถ่ายอยู่เปล่า?